เอาละทุกคนกลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราก็มา ตอนจากด่านที่แล้วกันเลย ลุย ไหนดูซิด่านไหนเอ่ย อันที่9มั้งเฮ้ย8ดิเออ8แล้ว8ยังไม่เล่นเลย ตัวอะไรวะ
進化の果てに。宇宙空間で発見されたという tyrant らしき怪獣。その正体をつかむべくウルトラマン太郎は宇宙へと向かった。
แปลไม่ถูกนะแต่ว่า มันน่าจะมีคำนึงที่แปลว่า taro
衛星からの映像です。
tyrant เฮ้ยสู้
tyrant が目撃されたのはこの辺りの宙域ですね。
tyrant อีกรอบเหรอ
tyrant か。あの時確かに倒されたはずだがな。
นี่ taro น่าจะสู้กับ tyrant นะ
隊長、この小惑星に何かいるようです。あ、こいつはやっぱり tyrant だ。
気をつけろ。普通の tyrant ではないぞ。
โอ้โห tyrant จริงๆด้วย
でかい！足が4 本もある
เฮ้ยโอ้โห
超巨大 tyrant です。
tyrant สี่ขา อย่าเปลี่ยนโอ้โห จอด โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมัน super tyrant ได้ไงวะ EX tyrant โอ้โหมีหลอดม่วงโอ้โหโอ้โห หลบทัน นี่ แล้วไง โอ้โหทำไมกูต่อยไม่โดนแล้ว นี่ หลบ นี่ แล้วไงครับท่านโอ้โห โอ้โหทำไมกระโดดยากวะ นี่ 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 super kick ครับงานนี้ แล้วยังไงโหลดก่อนโอ้โห กระโดดได้มาอีกรอบนึง แล้วก็ทำอีกรอบนึง แล้วก็ super kick อีกรอบนึง โอ้ย นี่ ปัดรัว นี่เตะ สกัดขาอ้าวเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าลากคุณอย่าลากอย่าลากอย่าลากไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบลาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นม้าพยศหรือไงเนี่ยโอ้โห โอ้โห การเป็นไงวะตายตายมีตายไว้หลอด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  นึกว่าจะต้องตายซะแล้ว ใช่ไหม โอ้โห โอ้ย ได้ที่ เอานี่ไปกินก่อนแล้วกัน ซุปเปอร์พุ่งแหลน ถ้ากีฬาอะไรก็ไม่รู้ เอาไปกินซะ ตาย เรียบร้อยครับท่าน ท่าเดียวจอด และแล้วเราก็ชนะ
やれやれ、どうやら合体能力が強化されたtyrant だったようだな。
โอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย
ああ、それであんな巨大な体に。しかし、すごい暴れ方でしたね。これは。
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
何かがtyrant に集まってくる。
และสีขา
これは怪獣たちの怨念か、
รวมร่างกี่ตัววะ
それとも tyrant の合体能力が暴走しているのか。
เอาละครับสงสัยจะยังไม่จบ อุ้ยนั่นไงว่าแล้ว โอ้โห มันคือตัวอะไรเนี่ย ซอมบี้ไทยแลนด์เปล่าเนี่ย ตัวอะไรก็ช่างลุยกันครับพี่ จัดการด้วยวิธีเดิมอ้าว เอา ไอ้พวกคนจัดการด้วยวิธีเดิมนี่เป็นไง โอ้นี่ ได้เวลา โอ้โหกดไม่ทัน นี่หลบเหรอโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ใช้ยากเกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยตายแน่เลย โอ้ เอานี่ไปกินแล้วกัน ตอนนี้กำลังชอบท่านี้อยู่ เพราะฉะนั้น ไปกินอีกรอบนึง ซอมบี้ไทยแลนด์ ไปยังไง
骨みたいなやつだったけど強敵でしたね。
ああ、やれやれ、
อ้าวเฮ้ยโอ้โหยังไม่จบอีก
ようやく一安心だな。
โอ้มึง
いや、待ってください。
ว่าไม่ใช่ซอมบี้ว่าผีมากกว่ามั้ง
まただ、また怨念が。
ไทยแลนด์เวอร์ชันผีเนี่ย
復活した。まさに不死身。太郎の必殺技じゃ倒せないのか。
น่าเสียดายนะไม่มีในซีรีส์ มีแต่ในเกมอ่ะ โอ้โหกูจะชนะเนี่ย ใช้นี่แล้วกัน ไหนๆก็มาละ จงกินนี่ซะ ฟ้าถล่มแผ่นดินสะเทือน แรงแสงจงมามึงดูดวิญญาณกูดูดแสงมา แล้วมึงก็เอาไปกิน ยังไงเป็นยังไงลูกพี่เป็นไง ชาร์จชาร์จมันอึ๊บหลบทัน ไม่ต้องห่วงกูรู้ทัน เออ กลัวเขาให้ โอ้ยในท่านี้แล้วกัน กำลังชอบอยู่ท่านี้ ลำแสงสตอรี่ หลบได้เปล่าว่าไงลูกเพ่ เน็ต หรือยัง ยังไงยังไงลูกพี่ยังไง โอ้ทำไมตายเหรอเนี่ย ไม่ตายยากตายเย็นจังวะ มีผีกี่ตัวเนี่ยสิงร่างมึงอะฮะ โอ้โห ได้ นี่ต้องบั่นทอนกำลังของมันซะหน่อย ใส่ก็ต้องใช้ไม้ตายสุดยอดแล้ว หาพุ่งแหลนในตำนาน ชลับ กินซะ ตายสักทีเหอะพลังจะลดแล้วเนี่ย หมัดขวาโอ้โหหมัดตรง โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ ต้องใช้คอมโบเนี่ย ไม่งั้นโดนสับแน่เพราะพลังเหลือน้อยนะ ตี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  เซต นี่เจอนี่เลยเป็นไง อยากรู้ไหมว่าจะฟื้นหรือเปล่า พวกวิญญาณต้องเผา ให้เขาไปสู่ที่ชอบที่ชอบ เข้าใจไหม คราวนี้คงไม่เหลือแล้ว ผมยังไม่ตายเหรอเนี่ย ตายยากตายเย็นจังวะ ตายยากตายเย็นจังวะฮะ ทำไมยูถึงตายยากตายเย็นอย่างงี้ สี่รอบแล้วนะ เหรอ
おお、日の光で tyrant の周りの怨念が消滅していきます。
อะไรขึ้นวะ
そうか。
อ๋อพระอาทิตย์ขึ้น
怨念を取り込みすぎた tyrant は幽霊のように日光に弱くなっているのかもしれん。
ไอ้ตกลงเป็นผีหรือเป็นแวมไพร์วะเนี่ยหัวพระอาทิตย์
太郎、今がチャンスだ。
โอ้โหไฟ ไม่ใช่ผีแล้วเป็นแวมไพร์วะเนี่ย เอาหน้าหลบแสงอาทิตย์เนี่ยนะ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โหโอ้โหกูจะตายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โหกูจะตายนะ นี่ นี่ เผาอีกรอบนึง เปลวเพลิงขจัดมาร จะลงทันแกเอง สู่สุคตินะพวก โห ชนะไหมเนี่ยรอบเนี้ย โอ้ชนะสักที
しかし何者が怪獣たちを強化しているんでしょうね。
เล่นแทบแย่เลย
うん。ウルトラマンたちが苦戦した怪獣を強化して送り込むといった手口から言って、ウルトラマンをよく知り、高い科学力を持った宇宙人だろう。よし、その線で調査を進めるぞ。
はい。
เอาเฮ้ย จะเอ๋ข้างหลังคืออะไร โหได้ดีเออ ก็โอเคหนู แต่มันก็เริ่มยากขึ้นยากขึ้นนะตามด่านเนาะ ครับต้องโดนเก๊กเท่หน่อย เฮ้ยเอ้ยแล้วกูจะเล่นทำไมวะเนี่ยแล้วกูกดผิดกดผิด
進化の果てに。
เฮ้ยไม่ต้องการเล่น
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
ถ้าผมจำไม่ผิดรอบที่2มันเป็นการเก็บแต้มหรือเปล่า อย่างน้อยก็เล่นมาถึง8ด่านละ โอเค
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม